เสือและผองเพื่อน ของเพื่อน
เขียนที่เขียนเอาเขียน
นี
เด็กชายอะไร
่ เด็กชายก้องกิยากรสุวรรณ
โอเค
รอเรือ รอเรืออ่านว่าเรา
กีดากรแล้วใช่ไหมอ่ะสุวรรณตรงนี้
รอเรืออ่านว่าล้อมใช่เหรอ และ
สุวรรณ
สุวรรณ
อืม
เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวเพื่อมันได้ เสือและผองเพื่อน เสือและผองเพื่อนสัตว์ เรียบร้อย
สอเสือแล้วสระอู
สระอู
สุวรรณ
สระอุ